คุณเคยสัมผัสความรู้สึกวังเวงแบบนี้ไหม เหมือนมีอะไรจ้องมองทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เรื่องของอลิสาแลมอาจทำให้คุณขนลุกซู่ ลองนึกภาพตาม หญิงสาววัย 21 ปี เช็คอินเข้าพักที่โรงแรมเซซิลใน LA แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่กี่วันต่อมา แขกในโรงแรมเริ่มบ่นว่าน้ำมีรสชาติแปลกๆ แล้วก็พบศพของเธอในแท้งน้ำบนดาดฟ้าโรงแรม แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า คือคลิปจากกล้องวงจรปิด อลิซาดูหวาดระแวงอย่างมากในลิฟต์ กดทุกปุ่ม หลบซ่อน พูดคุยกับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ประตูลิฟต์ไม่ยอมปิด เธอหายตัวไป ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีสารเสพติด แท้งน้ำก็ล็อกอยู่ ทางการสรุปว่าเป็นการจมน้ำตายโดยอุบัติเหตุ แต่เดี๋ยวก่อน เธอขึ้นไปบนนั้นคนเดียวได้ยังไง มันเป็นอาการป่วยทางจิต ฆาตกรรม หรือว่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ คดีปิดไปแล้ว แต่ปริศนายังคงเปิดกว้าง มันน่าขนลุกใช่ไหมล่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอลิสาแลมทำให้เราตั้งคำถามมากมาย เราจะเชื่ออะไรได้บ้าง ความจริงที่เราเห็นอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ลองคิดดูสิว่าถ้าคุณเป็นอลิซา คุณจะรู้สึกอย่างไร โดดเดี่ยว สับสน หวาดกลัว หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นจริง ๆกำลังเล่นตลกกับเรา เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกมากมาย และบางครั้งคำอธิบายที่ง่ายที่สุด อาจไม่ใช่ความจริงที่แท้จริงเสมอไป บางทีความจริงมันน่ากลัวกว่าที่เราคิด วลีนี้อาจจะเหมาะกับเรื่องของอลิซาแลมมากที่สุดแล้ว